ปลาหมด
หนีหนีพี่ก้าวพี่ก้าวกำลังจะลงเร็ว อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนลงมานะเดี๋ยวเพื่อนลงมานะ
อันนี้หนูเป็นโจรอันนี้บอกว่าโจรที่โจรขโมยฝาใช่ไหม
อ่ะพี่ก้าวเป็นโจรแล้วตำรวจจับหน่อยเร็ว
บัว บัว ไปแล้วกับบัว บัวเอาไว้กับบัว
สไลด์เดินลงมาสิ
บัว บัวไอ้ค่ะ บัวไอ้ค่ะ บัวไอ้ค่ะ
เอ้ยตำรวจใครเป็นตำรวจเนี่ยสรุป
ป้าโจรขโมยป้า
ใครเป็นตำรวจสรุปอะ
เย้รอด เอาเนี่ยไป
เน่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 อ่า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 เป็นไง อ่ะนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน ไม่ไม่เอาไม่เล่นกันไม่แกล้งกัน
ปลาหมู
อ่ะพอเลิก